เพิ่งเคยเห็นเจเดนทำหน้าแบบนั้น ทำไมจู่ๆหน้าซีดไปล่ะ ข้ากลัวเพราะในความฝันมันเหมือนจริงมากๆ ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันคงไม่อาจทำสิ่งที่ไม่สมควรเช่นนั้นได้ ผู้ที่สามารถนอนกับฝ่าบาทได้มีเพียงพระชายาเท่านั้นเพคะ ปฏิเสธไร้เยื่อใยเกินไปหรือเปล่านะ ไม่สบายใจเลยแฮะ ถ้าอย่างนั้น ช่วยอยู่ข้างๆจนกว่าข้าจะหลับได้ไหม ฮ่า มองด้วยสายตาอย่างนั้น แล้วใครมันจะไปกล้าปฏิเสธล่ะ ไม่สิ เผลอๆ นี่อาจจะเป็นโอกาสเหมาะก็ได้ เพราะเด็กๆมักจะยอมเปิดใจเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ งั้นตีสนิทไว้ตั้งแต่ตอนนี้คงไม่มีอะไรเสียหาย ถ้างั้นหม่อมฉันจะอยู่ข้างๆจนกว่าฝ่าบาทจะหลับนะเพคะ ฝ่าบาท แกรนด์ดัชเชสกับกระหม่อมกำลังหารือเรื่องความปลอดภัยของฝ่าบาท ทว่า เจเดน เรื่องนั้นเอาไว้คุยเป็นการส่วนตัวอีกทีนะ ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมจะมาแนะนำตัวกับฝ่าบาทภายหลังนะพะยะค่ะ ข้าจะรออยู่ที่ห้องรับรองนะครับ ท่านหญิง ผู้นั้นคือนายทหารคนสนิทของเอโลอีสหรือ เพคะ เขามีนามว่าเจเดน เขาดูจงรักภักดีต่อเอโลอีสน่าดูเลยนะ เพราะเขาคือนายทหารคนสนิทของหม่อมฉันไงเพคะ แล้วเอโลอีสล่ะ จงรักภักดีต่อใคร หม่อมฉันจงรักภักดีต่อฝ่าบาทเพคะ ฉันจะต้องทำให้ไคเอนเป็นจักรพรรดิด้วยน้ำมือของฉันให้ได้ ในอนาคตจะได้ไม่เจอจุดจบเป็นความตาย ถ้างั้นจับมือข้าหน่อย อะไรนะเพคะ ช่วยจับมือข้าเอาไว้ตอนนอนไม่ได้เหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในอนาคตเขาจะใช้มือนี้สังหารคนอย่างโหดเหี้ยม หม่อมฉันจะอยู่ข้างๆจนกว่าฝ่าบาทจะหลับเองเพคะ แปลกจริง ตอนมองเราสายตาเย็นชาชัดๆ กำลังปิดบังตัวตนที่แท้จริงจากท่านหญิงอยู่แน่ อายุตั้ง15แล้วแต่นอนไม่หลับเพราะกลัวการที่ต้องนอนคนเดียวงั้นเหรอ เวลาแบบนี้ท่านเอโลอีนอยู่ก็คงจะดี พอทำแบบนี้แล้วเหมือนลูกเลี้ยงเลยแฮะ ถึงจะเรียกว่าลูกไม่ได้เพราะอายุห่างกันแค่ไม่กี่ปีก็ตาม เอาน่ะ อารมณ์เดียวกับลูกทิพย์นั่นแหละ ฝ่าบาทแผลเป็นอย่างไรบ้างเพคะ ไคเอน ข้าบอกให้เรียกว่าไคเอนไง เอโลอีส เรื่องนั้นเกรงว่าจะไม่ได้หรอกเพคะ งั้นเรียกข้าว่าฝ่าบาทเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นด้วยงั้นเหรอ จะทำแบบนั้นก็ไม่ได้เพราะตอนนี้ต้องปกปิดตัวตน ถึงได้บอกให้เรียกชื่อไง ค่ะ ไคเอน เอโลอีส โห ไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นไคเอนผู้โหดเหี้ยมยิ้มแบบนั้น เลี้ยงให้มีนิสัยแบบตอนนี้ไปจนโตก็ไม่แย่ซะทีเดียว ไม่สิ ให้เป็นทรราชที่เยือกเย็นแต่ใจดีกับเราแค่คนเดียวดีกว่า ไม่ให้เป็นหนุ่มอ่อนโยนเฉพาะกับนางเอก แต่ให้อ่อนโยนทั้งกับนางเอกและเรา น่าจะดีกว่า ไม่เจ็บแผลหรอเพคะ ไม่สิ ไคเอน ไม่เจ็บแผลหรอ อืม ข้าไม่เป็นไร สงสัยไม่เจ็บเพราะได้เอโลอีสคอยดูแลน่ะ ว่าแล้วว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล คนคนหนึ่งจะมีบุคลิกเปลี่ยนไปขนาดนั้นได้ยังไงกัน
ข้าไม่ชอบให้คนอื่นมาโดนตัว ข้าเชื่อใจใครไม่ได้นอกจากเอโลอีส
แกรนด์ดัชเชสคงวางแผนที่จะดันฝ่าบาทให้ขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิสินะ ฮ่า ถ้าเวลาแบบนี้มีท่านเอโลอีนอยู่ก็คงจะดี
ไม่เจอกันนานเลยนะ ฮู้หลับสักที เด็กอะไรไม่รู้จักหลับจักนอน ใครน่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะ เอลลี่ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้